เมื่อสักครู่นะครับที่เราทำ ข้อสอบไปตรงชื่อนี้เราใส่เหมือนกันหมดเลยครับ ทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนชื่อให้เป็นตามลำดับคือ 01 0 เอ 0 robot 0 robot 1ครับการเปลี่ยนชื่อก็ไม่ยากครับให้คลิกเข้าไปที่ ข้อสอบนั้นๆนะครับแล้วเลือก edit เสร็จแล้ว มาเลือกตรงนี้ครับตรงที่มีรูปดินสอเนี่ย แล้วก็เลือก แล้วก็คลุมดำแล้วก็พิมพ์เปลี่ยนใหม่ได้ครับตรงนี้ นี่ครับคลุมดำ แล้วก็กด save เปลี่ยนที่เราก็กด save ครับกด Publish แค่นี้เองครับข้อสอบก็จะสามารถเปลี่ยนชื่อได้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาทำ ข้อสอบแบบที่3เราก็เลือก Create แล้วก็ Quiz แล้วก็ตั้งชื่อ Robot 2แล้วก็เลือก subject วิชาเนี่ย แล้วกด next ครับ ขั้นแรกก็ใส่รูปภาพก่อนเลย ใส่ภาษา แล้วใส่ชั้น ม.2 แล้วก็เลือก Public Visible to Everyone แล้วกด Save ครับ อันที่หนึ่ง multi choice ทำแล้ว check box ทำแล้วทีนี้เราจะทำ fill in the blank คือ เติมคำในช่องว่าง นะครับเราก็คลิกเข้าไปเลย แล้วเราก็ตั้งคำถาม ผิด ครับเราก็ตั้งชื่อ ตั้ง ข้อสอบเรียบร้อยแล้ว คำในช่องว่างเนี้ยนี่ครับในช่องว่างเนี้ย ควรเติมคำว่าอะไร ทีนี้ข้อสอบเนี้ยนะครับ เราสามารถที่จะ มี alternative คือสามารถเปลี่ยนเป็นตัวเล็กตัวใหญ่อะไรได้นะครับอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นคำตอบที่เราจะให้ ตอบคือ นะครับถ้าใส่ n n 2ตัวนี้ได้ ถ้าพิมพ์เว้น อย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ ถ้าพิมพ์ชิดกันนี้ถูกถ้าพิมพ์เว้นนี้ก็ให้ถูก นะครับ alternative คือ alternative คือ เราสมมุติว่าคำว่า robot นะครับ สามารถเขียนตัวเล็กก็ได้ ตัวใหญ่ก็ได้เราจะได้เผื่อนักเรียนตอบ นะครับ อันนี้พอทำเสร็จแล้วเราก็ใส่ นะครับเวลา แล้วเราก็กดเซฟ นี่นะครับ ข้อที่1ก็จะเสร็จแล้วทีนี้ข้อที่2ถ้าเราทำเราก็เลือก new question แล้วก็ fill in the blank แล้วก็ตั้งคำถาม นี่ข้อใดคำสั่งเดินหน้า ตอบที่ถูกคือ นี่ครับเผื่อเขาตอบเป็นตัวเล็กมาตัวใหญ่มานะครับ เราก็สามารถที่จะให้เขาถูกได้ทั้งสองอย่าง ถ้าจะเพิ่มอีกแล้วก็กดตรงนี้ครับ add alternative นี่เราไม่เพิ่มแล้วก็ลบออกได้ เสร็จแล้วก็ใส่เวลาครับ ให้ใช้เวลา1 นาที เสร็จแล้วเราก็กด save ครับ สมมุติเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครบตามที่เราต้องการแล้ว เราก็กด Publish ครับ นี่เรายังไม่เอาครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เราสามารถดู Show Answer นี่ตรงนี้ได้นะครับ ก็มี Answer ออกมาว่าตอบอะไรอะไรอะไรนะครับ ถ้าเราจะทำการแก้ไข เราสามารถกดตรงนี้ได้ครับ edit แก้ไขได้ ถ้าเราจะดูตัวอย่างก็เหมือนเดิมครับ ให้กด preview แล้วกด start นะครับเราก็ทำข้อสอบได้นี่ครับ ข้อใดคือคำสั่งเดินหน้า สมมติเราตอบ SL ถ้ากด submit เขาก็จะบอกว่าไม่ถูกแล้วมีเฉลยให้ดูเลยครับเห็นไหมนะครับ แล้วข้อต่อไป if นะครับ a analog 2 น้อยกว่า 700 แล้วในช่องว่างเนี้ยจะเติมคำว่าอะไรสมมติเราพิมพ์คำว่า and แล้วก็ตอบเข้าไป นี่ correct ถูกครับนะ list leaderboard ก็ขึ้นมานะครับอันนี้ข้อที่เราทำผิดนะครับ ไปครั้งที่แล้วจบแล้วครับ เราก็ปิดได้ มี2คำถามครับ2 question นี่ก็เป็นนะครับข้อสอบอีกแบบหนึ่งที่เราจะทำได้ในโปรแกรมนี้ครับ จะอยู่ใน My Library